เปื้อนในแม่น้ำกกนะครับขณะนี้ติดตามความเคลื่อนไหวครับพบว่ามีสารปนเปื้อนบางชนิดมาตามกระแสน้ำอยู่โดยอาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายของไทยที่เส้นทางเชื่อมเนี่ยติดต่อกับประเทศเมียนมา นายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ดูทั้งภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้าและก็การลงพื้นที่จริงของเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับกองทัพนะครับก็ประเมินสถานการณ์ได้ ในขณะนี้โดยสรุปกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงทรัพย์ครับรวมถึงสภาความมั่นคงและเหล่าทัพก็เตรียมรับมือในทุกมิตินะครับแล้วก็มีการจัดตั้งคณะทำงานด้านเทคนิคเป็นเฉพาะโดยเฉพาะกรณีนี้ครับนำโดยรองนายกรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองแล้วก็มีจิสด้ามีกระทรวงต่างประเทศกระทรวงทรัพย์ก็กองทัพนะครับเร่งการประเมินสถานการณ์ครับแล้วก็เตรียมเดินหน้าเจรจาทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีรวมทั้งใช้กลไกกรรมาธิการแม่น้ำโขงครับ